e-Gift ทั่วไทย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนันนี่จะพาทุกคนนะคะ ไปดูบรรยากาศในการเรียน AI ค่ะ ที่นิคมสินสาครนะคะ ร่วมกับน้องๆคพอ408 เลย บรรยากาศเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
ผมก็เป็นรุ่น6ใช่ป่ะผมถูกรุ่นไหม
รุ่นหก ใช่ใช่ใช่
ถูกรุ่นนะ
รุ่นหก
<laughs> รุ่น6นี่มันอะไร313 313นะครับรู้จักประธานเสือไหม
อืม อืม
ก็เรียกได้ว่าขำกรามค้างกันไปเลยนะคะ แล้วก็บรรยากาศการเรียนก็สนุกมากๆด้วยค่ะ
คือใครขายอะไรที่ไหนเข้าใจยังครับ นะลองดูคลิปนี้ครับสุดเลย
อาจารย์สอก็เน้นย้ำหลายรอบเลยนะคะ ว่ากลุ่มลูกค้าเราคือใครค่ะ แล้วก็ทำไมคลิปบางคลิปเนี่ยถึง มีไวรัลนะคะ มียอดวิวเยอะนะคะ ก็จะมาวิเคราะห์คลิปต่างๆ ที่เห็นกันในโซเชียลมีเดียด้วยค่ะ พอในช่วงเบรกบ่ายนะคะ พี่ๆ ก็มาให้กำลังใจรุ่นน้องกันเพียบเลยค่ะ ถือได้ว่าเอาของขวัญมาต้อนรับรุ่นน้องสุดฤทธิ์สุดเด็ดกันเลยทีเดียว มีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ เริ่มต้นจากของขวัญให้วิทยากรนะคะ กลองคาฮองจากร้อยเสียงนะคะ กลองเสียงดีต้องคาฮองจากร้อยเสียงเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นดีน่า DIY ค่ะ วันนี้เฮียเจียวแจกกระเป๋าของดีน่าให้ด้วยนะคะ ต่อไปข้าวเกิดบุญอยากอิ่มบุญลองชิมข้าวเกิดบุญอร่อยนะคะ จากป่ายูนค่ะ แล้วก็พี่ขาวนะคะ นครปฐมนะคะ จัดไข่ไก่อารมณ์ดีมาให้เป็นลังๆเลยค่ะ ขอบคุณพี่ขาวมากๆเลยค่ะ และนี่เลยชัยจินดาขาดไม่ได้เลยค่ะเฮียบรรชัยสุดใจดีของเรา
วิทยากรอาจารย์สอแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมีมาฝากน้องๆทุกคนนะฮะในรุ่นด้วยอยู่ด้านนอกนะขอเสียงตบมือให้พี่ๆหน่อยได้ไหมครับ
พี่ยืนเลยค่ะเอามาอย่างหนึ่งให้ตัวแทนมารับก่อนไหมคะ จะได้ถ่ายรูปจะได้ถ่ายรูปเอามา น้องๆไปยืนเลยค่ะ
ส่งของเฮียเจียวเข้ามา เป๋าสำหรับ กระเป๋าเดินทาง
หลังจากนั้นน้องๆก็ถ่ายรูปร่วมกับ พี่ๆนะคะ ก็ดีมากเลย ว้าว มีอะไรมา อันนี้แจกน้องๆหรอคะ มีอะไรคะบ้างอันเนี้ยผงปรุงรส
ผมผัดข้าวครับ
ผงผัดข้าวนะคะ ชัยจินดานะอันนี้มีอะไรคะเนี่ย อันนี้ดีน่า DIY เอาอะไรมาแจกน้องๆคะเฮีย กระเป๋า
ตัวไปปิดรุ่นทั่วประเทศ
นี่มีกระหมึกด้วย มีกระหมึกด้วยของเฮียเจ
ไข่อารมณ์ดีนะคะ
ไข่อารมณ์ดี อารมณ์ดีเหมือนพี่กิฟต์
ขาว
ของเจ๊ขาว ได้ดีน่า DIY กระเป๋าใช้ทนและห้องน้ำสุขภัณฑ์สบายใจใช่ไหมคะเฮีย ไข่ออนเซนเฮียยุน
วันนี้มาขายอะไร ไม่ได้ขายมาแจกเลยเหรอ ข้าวเกิดบุญกินแล้วอิ่มบุญใช่ไหม
ไปโยนไปโยน
เฮ้ย มีกองข้าวห้องด้วยแม่
หันหน้ามาหน่อยจ้า หันหน้ามาหน่อยค่ะหันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อยค่ะทุกคนค่ะอ้าวกล่องด้วย กล่องกระดาษนะ เอา ขอแล้วเดี๋ยวก็ เดี๋ยววันที่10ก็เอานามบัตรมาให้หน่อยแล้วก็ขอติดต่อคุณติ๊กไว้ นะ
วันนี้อาจารย์พี่สอนนะครับ วิทยากรสอนสนุกคพอสมุทรสาคร รุ่นที่ 6 หรือรุ่น 313 นั่นเอง ดีใจสุดๆที่ได้มาสอนให้กับน้องๆนะครับ รุ่น 10 ของสมุทรสาครเช่นเดียวกันหรือ 408 บอกเลยว่าวันนี้สนุกสนานมาก และทุกคนได้ความรู้สนุกสนุกจุกจุกกลับบ้านไปได้เนื้อหาสาระที่เอาไปทำแบบเข้าใจง่ายใช้ได้จริงนะครับ ต้องเรียกว่ามีประโยชน์กับน้องๆ แน่ๆ และคนที่เข้ามาเรียนทุกคน และก็หวังว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะติดตาม หรือว่าอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของ AI กับการใช้ในการตลาดและธุรกิจของเรานะครับ สามารถติดตามได้ที่ทุกช่องทางที่ชื่อว่าวิทยากรสอนสนุก นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Line แล้วก็ฝากติดตามนะครับ งานความเคลื่อนไหวต่างๆ ของพวกเราชาวคพอสมุทรสาครและคพอทั่วประเทศไทยนะครับ มีกิจกรรมเนื้อหาสาระดีๆให้กับผู้ประกอบการทั่วไทยแน่นอนครับ ขอบพระคุณมากเลยครับ
ค่ะ วันที่ 10 นะคะ 10 กรกฎาคมนี้ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ มาร่วม Business Matching แล้วก็เยี่ยมชมโรงงานพี่เล็กนะคะ โรงงานบุษราคำค่ะ
ครับเรียนเชิญนะครับ ทั้งรุ่น 1 รุ่น 2 รุ่น 3 รุ่น 4 5 6 7 8 9 เชิญมาให้กำลังใจน้องๆกันนะครับ
รุ่น 10
มา matching กับน้องๆรุ่น 10 ในวันที่ 10 นี้นะครับ เชิญชวนทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ
ใครที่ไม่อยากพลาดโปรแกรมดีๆนะคะ จากคพอสมุทรสาคร ก็อย่าลืมติดตาม Line Official ของทางสมุทรสาครเอาไว้นะ แล้วก็เจอกันวันที่ 10 นะคะสำหรับวันนี้แนนนี่แล้วก็ทีมงานe-Giftไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ